ได้บ่กะบ่ได้เลย
ได้บ่
เมื่อคันกล้าบ่ได้แล้วเดี๋ยวสิเข้าไปอีกเด้
ได้ มันบ่ได้นี่ใด
ต้องเข้มแข็ง
มันบ่ได้มันก็บ่เอาเลยเนาะ
กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเนาะว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาพ้อกันตอนนี้ก็ ตะเวนกำลังกล้าพี่น้องเอ้ยแดดแห้งมานี่เนาะทาง เฮาก็ได้โทรหาทางลุงแก้ว เอาถังน้ำ เอาถังน้ำมาเฮือนน้องเมย์พี่น้องเอ้ยถัง1,000 ลิตรนั่นแหละ อันนี้ก็ได้เงินจากทางผู้ใหญ่ใจบุญ เนาะ <laughs> โดยสร้างไฟ
น้าไม้เพิ่นบ่
โดย มาเนาะสร้างไฟ ผู้ใหญ่ใจบุญจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยฝากเงินมาให้สบุญซื้อถังน้ำให้น้องเพื่อที่ต่อเข้าห้องน้ำห้องในเพื่อมื้อนี้ทางลุงเพิ่นก็เอามาส่งเป็นที่เรียบร้อยเนาะผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้ก็บ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะก็นี่ก็เป็นผู้ใหญ่ใจบุญจากฝั่งไทยก็บ่สบุญขอบคุณหลายๆที่ไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้เนาะจังได๋ก็เข้าไปเบิ่งนำกัน แต่บ่ฮู้ว่าราคาของเพิ่นนี่ยังสิราคาเก่าบ่พี่น้องเอ้ยกะ แดดร้อนอบอ้าวพี่น้องเอ้ย เอ๊ะ มาทางพี่เนาะ
น้ำไวไฟไวแล้ว
ใหม่อ่องๆบ่นี่ลุง
เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลยบ่
16 17 ปี
บ่โดยสำบายดีเด้อลุง
จ้าจ้าสบาย
โดยผู้ทาง โดย
โดยสบายดี
<sighs> โดย มาให้เบิดสามเลยวะนี่
มันเก่าแล้วบ่ให้ของใหม่
เก้าก็เอาคะแนนขายถึก
ก็มีอยู่โต7-8แสนก็มี ที่เอามาให้
<laughs> มื้อนี้บ่ได้ออกงานบ่มื้อนี้
เขาออมไปพุ่น
โอ้
ไปเอาเสียมขึ้นซอยลุงไหล
หามลงนี่เลยบ่ลุงสิหามได้บ่ซะ
โอ้ยสิมีไปสังก็สองคนก็ได้
ไผสิหามซอย ยกหนักบ่ได้แล้วเฮา หาไผน้อมาหามบาดนี้
เด้อันผัวสะบุญเด้
โอ้เพิ่นจับกล้องอยู่เนาะก็บ่รบกวนเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพิ่นอยู่
บ่
ก็น้องเมย์นี่แหละหาม
เป็นหยังดอก
แม่น
เบาอยู่บ่
ลงได้เลยบ่
ก็ลงได้หั้นแหละ
สิไว้เมือน
ลองไปหามึงดูเมย์เอาบ่คันบ่เอาได้สิให้ลุงแก่เมื่อได้ลูก
โอ้ยโอเคเมื่อเลยโลได้
แก่เมื่อเลยหรือบ่
คือว่าแล้ว
สิเอา คันเอาก็แบกไปเลยแล้วนี่ แบกได้บ่ ฮะเบิ่งดูลองมึงดูหาได้บ่สองคน
เบิ่ง ข้าวนี่จับนี่เด้อ
ต้องสี่แล้วเนาะ
จับนี่จับนี่ข้างหนึงข้างหนึงจับนี่
มันสิบ่ทำบุญแล้วบ่
ได้บ่กลับบ่ได้เลย
ได้บ่
เมื่อกันกล้าบ่ได้แล้วเดี๋ยวสิเข้าไปอีกเด้
ได้ มันบ่ได้แนวใด
ต้องเข้มแข็ง
มันบ่ได้มันก็บ่เอาเลยเนาะ
เออ
ได้บ่
ได้บ่
ฮะ
เดี๋ยวพาออกมาบัดนี้สิบอกให้ จับนี้ จับตัวนี้นี่มองนี้โลดลองนี้โลด นี่ เออ
มึงหาไผน้อ
เอาเบื้องซ้ายจับ
มาจับซอยเฮากับลูกชายบ่มาซะมื้อนี้
ไป
เออได้อยู่
ได้บ่ล่ะ
บ่มันสิ
เอาจะคือบ่พากันเอาทั้งหน้าไปมันจัง
บ่มันบ่ล้ม
มันเบียดบ่ลมได้บ่
มันบ่ลงประตูเด้
ยันมันบ่ล้ม
เอาบิดประตูก่อนมา
เอาได้นี่ไปเลย ขึ้นแล้วก็ย่างที่ขึ้นแล้วบ่ย่างเนาะนี่เห็นบ่นี่
ต้องจับต่ำ
เออหัวเฮาหัวเฮา
เอาโปงก่อนนักกระโปง
หัวเฮา
เออว่าเฮา
ก็คันหัวเด้ เฮ็ดจังได๋ พูดละไปทางหลังพูดละลุงเอ้ยพูดไปทางหลังเจ้าผู้แม่น
เอาได้บ่
ได้เอาไปทางผู้ ทางถังน้ำพู้นแหละ
เอาไว้ทางหลังก่อนบ่
แม่นเอาไว้นี่ก่อนก็ได้ซะ เบิ่งเอาไว้ทางผู้ยับไปยับไป โอเค แต่เอ้ยตันทางบ่ได้แล้วบัดเพิ่นแห่นี่
อืม
เบิ่งหยุดกันหยุดกัน
ที่ง่ายง่ายบ่
บ่ได้เอาแป้เข้า
นี่เอาเข้ามานี่เอาเข้ามานี่
ติดบ่
ออกเจ้าทางนั้นบัดนี้
เนาะนี่
ทางนี้เออ
ใส่ก๊อกมันได้สะลุง หึ เดี๋ยวเนาะก๊อกเพิ่น ให้แต่ทางบ่เฮ็ดห้านมาแถมแน่บ่ <laughs> โอ้ให้เด้
ให้เพิ่นเอาปูนเฮ็ดให้มันสบาย
บ่เฮาสิเอาเสาไม้เฮ็ดเอา บ่ได้หาแนวมาห้องก่อนนี่เด้อันนี้คือบ่หั่นใส่ให้แน่ลุง เออนี่เด้อันนี้บ่อันนี้เพิ่น ฮะ เอาไปเอาบล็อกก่อนแม่เอาบล็อกมาห้องขึ้น พอซ้ำเพิ่นเฮ็ดนะเอาบล็อกมา นี่คักกะลีบ่นี่ โอ้ไม้เอี่ยมๆเลยเนาะโอ้ยอยากได้เด้เนาะ อยากได้อยู่บ่สำนวนเจ้าก็เลย
ได้อยู่เก็บน้ำพล จักแสนนี่
จักแล้วยังบ่ได้ถามเพิ่นอยู่
โอ้ เอาเสร็จมาเนาะ
โดย เอาดินบล็อกมา4ก้อน
เลยไปเงียงข้างนี่เนาะเอามาห้อง เห็นมันเอาไว้กระถึกจะได้แหละมันกว้างทางนี้
ว่าไปเอาบล็อก
โอ้บอก
ไปบล็อกมีบ่ทางหน้า
มี ลุงเป็นผู้ย่อ นะ
เนาะใส่เทเลสุดเอา
ได้ดอกมันบ่ได้หนักปานใด
เบาอยู่ดอกใช่เนาะ
โอเคค่ะ
นักก็นักเล็กหั้นแหละสัญญาบ่นักปานใดดอก
ล้างแล้วบ่นี่
โอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อย4-5คน
ล้างเองบ่หรือว่าไปล้างอยู่อันอัดฉีด
อาชีพเนาะ เฮ้
อ้าวตัวนี้มันชูงอยู่ในมัน ว่าตัวนี้มันเนืองกระเริงอ่ะ
เอาไม่มั้ย
เอาเนี่ยมาห้องอีก
ตัวนี้วะ มันยังเหงื่อ
อย่ามัน
จัก
นี่
จักก็ไปหาก้อนขี้ดินให้มัน
เจ้าออกไว้ก็ได้
เอาไว้ก่อนบัดนั่นจังเอาใส่
อ้าว
ไปเก็บไว้ในเฮือน
อันนี้มันล็อกนี่เด้อนี่ เอาขึ้นยังที่จะเปิดได้ ถ้าเราเปิดแล้วมันหัก
เปิดไว้เลยได้บ่
เปิดไว้เลยก็ได้ อันนี้บ่เปิดแล้วยันมดแมงเข้า
ปิดไว้
โอเค
ลองมึงดูแม่ลองมึงดู ปิดเปิดง่ายอยู่บ่
เออบ่ต้องเอามันเกิน สุกไป
มันก็มีเปิดแห้งเปิดคอยเนาะ
นี่วะ
เอาก็อัดให้มันแน่นๆ
ยัง นี่
เออเฮาต้องให้มัน
มันก็บ่ได้กลุ่มจะใช้ได้เลยนะมันสิบ่กลุ่มบัดแล้วเราซื้อท่อมาใส่เอา
นั่นแหม
ฟรี55หันใส่กาวแล้วตัวนี้เราเปิดไว้ตลอด เราเฮ็ดก๊อกมาแล้วเปิดต่างหาก
แต่ก็เปิดออกต่างหากเนาะ
เอามีผ้าอันนั้นก็มาคลุมไว้
ไป จ่ายเงินพอแก้วนะแม่
บาดนี้ โอ้มันสิ
<laughs> โอ้ยว่าจัน
มื้อใดขึ้นนี่
เมื่อวันศุกร์ จะบัดเอาให้เฮาอันนั้นน่ะให้ทั้งทุกคนไปหาเว้าเอาใกล้เฮือนใกล้ซานมาหั่นแหละ
แล้ว
อ้าวสอดอยู่พุ่นเลย
เตะเลยไปเลย อย่าแล้วบ่เฮาใช้น้ำแล้วเฮาจังเฮ็ดละเอียด
แม่นเดี๋ยวยัง
เพื่อบ่ให้มันคดรางมันนี่
โดย
ได้แล้วต้องรักษา
แม่นรักษาเอาเพิ่นเฮ็ดให้แล้วบ่แม่นว่าสิคลึงคลัง
ยัง บ่แม่นจะครึ่งไทยเฮ็ดให้บักคัก
บ่ได้ล้างทุกมื้อแล้วก็เจ้าเนี่ยเดี๋ยวมันสิสะอาดมันเกิ้มเจ้าก็คล้อง คือเจ้าคล้องน้ำเพื่อน้ำซานเจ้าหั่นแหละ
โดน
<sighs> ไปพุ่นละไปนั่งอยู่เรือนผู้จ่ายเงินจ่ายคำลุงก่อน ล้างเฮือนเมื่อวานนี่ นั่นเอาเข้าไว้ทางในเฮือนเด้อ
เอาป้อมลงมาใส่บ่ปั่นหลายบ่น้ำ
ฮะหลายอยู่
หลายอยู่บ่ไผ
ไปอันนั้นไปโอ้เพิ่นจุหยังเด้ผู้ เอา ไปเอาสาดมาปูนั่งอยู่เรือนพี่ก็ได้มั้ย โอ้ไฟไหม้หยังเด้อะน่ะ ควันกุ้มๆเฮาก็ ลงเอาถังมาส่ง บัดนี้เท่าใดลุง ยังราคาเดิมบ่
1,150,000 กีบ มาแล้วบัดนี้
เมื่อเอาเด้ออยู่ปั๊มน้ำมันเชโนเป็นร้อย
บ่ได้บ่ได้มีแต่600,000ถามแล้ว
กายมาซะบัดนี้
มันราคามัน600,000แล้วมันอยากออกเหลืองๆแล้วมันแข็ง อันนี้จะเอามือตีบีบเบิ่งเด้อ
หก เจ็ดแปด
มันแข็งมันเป็นยางตาย
เก้า สิบ11พี่น้องเอ้ยเนาะตอนเฮาซื้อไปให้น้องน้อยอัน ล้านหนึ่งผัดมีน้ำแถมอีกบัดนี้ผัดล้านหนึ่งแสนผัดน้ำบ่มีให้บาดนี้
จักเลยเนาะ นางอันนี้เฮงแล้วจะนะ
เฮาก็กะบะผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ได้เฮาก็ได้เงินผู้ใหญ่เพิ่นทั้งนั้นได้นี่1
<laughs> นางไม่เฮ ว่ะ
ล้านกับ100,000เนาะ
เจ้าเจ้า
พู้นแหละ ให้เพิ่นเฮาก็โอ้บ่จักแนวสิว่านะ
เงินเพิ่นก็ขอบอกขอบใจนำเพิ่นนั่นล่ะ
1 ล้าน กับ100,000อะตรงนี้ ให้พ่อแก้ว เอานับเบิ่งได้
ขอบอกขอบใจหลายๆ
เพื่อสิเฮ็ดร้านเฮ็ดหยังขึ้นอีกซื้อมาแล้วก็น้องเฮ็ดเป็นก็ไคอยู่
9 10 11ใบ ถือว่าขอบอกขอบใจทั้ง
โดย โดยขอบใจคือกัน
โดยขอบใจ
เบิดทุกคู่ทุกคนนั่นแหละมันบ่จัก
โดย
ชื่อเพิ่น นี่ก็ไปนำเพิ่นนี่แหละไปเหนือตลอดใต้ <laughs> เมื่อคืนนี่ก็9
โดย
โมง8 โมงออกแต่นี่
เอามาค่ำเนาะเพิ่นนัดเพิ่นมื้อนี้เพิ่นมามื้อวาน
วันนี้มันให้ค่อยว่า ค่อยมาช้าค่อยว่า
ว่านัดกันวันอาทิตย์ว่ากับว่าแสนเพิ่นมาวันเสาร์แล้วก็มาบ่ว่าแสนน่ะบัดนี้
มาแล้วมาก็ใส่เมื่อคืนนี่ โอ้เกือบไปบ่รอด
โดย
ขาดเป็นแอบเลย คันบ่แม่นคือเครื่องพวกนั้นแล้วน้ำสบายเพิ่นรับประกันให้ลุงเพิ่น
น้ำแห้งอยู่บ่ ใครอยู่
ของเจ้าได้ตลอด
เพิ่นรับประกันเจ้านี่มันบ่ได้เพิ่นก็เฮ็ดให้ใหม่ประกันปีหนึ่งเพิ่นว่า โดยอาจจะได้ขอบใจแล้วลุงเด้อ
เจ้าเจ้าเอาขอบอกขอบใจหลาย
โดยโดยโดยเนาะ
โดย
อยู่ดีมีแรงทั้งเพิ่นทั้งโต
ขอบใจทั้งลุงแก้ว โดยโดยสบายดี
ได้ไปนำกันตลอด
โดยโดยเดินทางปลอดภัยเด้อลุงเด้อเฮียไปอีละ
ปลอดภัย สูบเบิ่งน้ำลุงน้อยเย็นจ่อยๆน้ำบ่ได้สูบเบิ่งจักเทื่อ
บัด <laughs> เออโดย
เอาออกไว้บ่
แม่นเอาออกแล้วยันเพิ่นมายืมไป
บ่อัน
แม่นเอาออกใส่แล้วก็ดึงขึ้น
ย่านแต่เขาเอาหันเอานี่ทิ่มลงถูกยังไง
แม่นมัดเมี้ยนเออ
มัดชีดีๆก็ได้
ใบเขามาอยู่พุ่นแหละ
เขาก็เบิ่งแล้ว11 12โมงยังบ่มีคนอยู่
ไม่มีแล้วคนนอนน่ะเนาะ
8 9โมงแล้วมี บ่เห็นไผเพ่นผ่าน
โดยอ่ะเป็น
ก็คือบ้านดงนาคำเจ้านั่นโธ่
จั่งใดน้องมีวันนี้ทางก็ได้เลยลูก หือดีใจบ่
โดยดีใจ
ดีใจอันนี้ก็ทาง อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นก็ มาสมทบหรือว่าช่วยเหลือซื้อถังน้ำมื้อนี้ก็
โดย
อยู่จากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกชื่อเสียงเรียงนามก็ให้ทางน้องมียกมือขึ้นขอบคุณขอบคุณเลยล่ะ
โดย โดยน้องเมย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางฝั่งไทยที่เมตตาสงสารน้องเมย์ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญอายุมั่นขวัญยืนเด้อผู้ใหญ่ใจบุญให้มาเท่าใดก็ขอให้กลับคืนไปหาผู้ใหญ่ใจบุญร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุก็ขอขอบบุญขอบคุณทางแม่บุญที่มาเป็นสะพานบุญให้น้องเมย์ขอให้แม่บุญอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้แม่บุญอยู่ดีมีแรงร่ำๆรวยๆตลอดไปเดินทางตลอดปลอดภัยเด้อสาธุ
โดยเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยอ่ะมานี่ก็ถือว่าได้ทางมีแต่เฮ็ดร้านขึ้นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดร้านขึ้นแล้วก็สิต่อลงมาใส่ห้องน้ำ เอามื้อนี้จ่ายเพิ่นไปก็ ล้านกับ100,000พี่น้องเอ้ย เนาะล้านกับ100,000แล้วก็ เป็นผู้ใหญ่ใจดีอยู่ฝั่งไทยพุ่นแหละ มื้อนี้ก็สิให้เพิ่นเฮ็ดร้านแต่บ่รู้ค่าเพิ่นเฮ็ดร้านเฮ็ดหยังต่อขึ้นนี่ทางอัน สร้างเพิ่นเว้าว่าเอา1,000ว่าซั่นแต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิมีเวลามาเฮ็ดให้บ่เนาะเดี๋ยวทางเราก็สิถาม เบิ่งหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยอยากให้เฮ็ดร้านเฮ็ดหยังขึ้นแล้วก็ต่อน้ำเข้าห้องน้ำให้จักหน่อย แล้วก็ เราบ่ได้ต่อท่อขึ้นใส่ถังเนาะเราสิถังนี่เราสิเอาสายยางซุบใส่ปากมันเราก็สิถอดออกมาถ้าว่าเราสิซื้อทั้งท่อทั้งหยังเดินไปหลายบ่อนนี่ก็ งบก็อาจสิบ่พอเพราะว่าทางเรานี่สิเอาไปซื้อถังแหน่จักสองใบเนาะ มาใส่ห้องน้ำให้น้องเพิ่น จั่งใดก็ ขอขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางฝั่งไทยเนาะก็บ่ได้ออกชื่อเสียงเรียงนามขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่ไว้วางใจให้เป็นสะพานบุญให้ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาปกป้องให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญเนาะให้มาส่ำใดก็กลับคืนไปหาร้อยเท่าพันเท่าเด้อทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงขอบคุณขอบคุณไปทาง FC ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเราก็สิพาเลาะเบิ่งรอบๆอีกซะก่อนเนาะเมื่อกี้มาจ่ายเงินแล้วเลยนั่งขอบคุณขอบคุณไปเลยไปน้องเมย์ไปเลาะเบิ่งอีกก่อนว่าเราสิ
โดย
ไปกะเกียมตั้งไว้หม้องใดแน่
แม่บุญ
หือ
ฝนตก
ใช้
ยิบๆๆอยู่
ว้ายฝนนี่ใส่ตกเนาะข้อยบ่ได้ย้านแต่มันบ่ตกก็แล้วไปเลาะเบิ่งก่อน
โดย
ดีใจเลยได้ถังแล้วเฮาก็ได้ เงินจำนวนที่ทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาเฮาสิเอาไปซื้อถังใส่ให้น้ำให้น้องนำ ทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าอันแล้วแต่ทางสบุญสิบริหารเองเด้อเพิ่นว่าเนาะ นี่แหละเฮาก็ได้ เอ้าทางนี้มาจ้าเอใช่กันแน่ทางนี้ โดยโดย
โดยสบายดี
โดยโดยโดยเนาะทางสบุญก็ โดย ว่าแต่เพิ่นคุยทางพุ่นฮะเรามาทางพี่กันจ้ะ นี่แหละเนาะทางน้ำเฮาก็สิวางไว้บนเหมาะสม หรืออาจสิวางมุมนี่แหละมาพี่สามี
โดย
เฮาสิวางถังไว้มุมนี้
ปล่อยให้มันสูญพันธุ์ไปเอง
มันยังบ่ปลูกยามหม้องนี้เดี๋ยวเฮาสิเอา ขุดถังขึ้นหม้องนี้ นี่แหละเห็นบ่นี่ต้นไม้ก็สิเสียมแม่บุญบอกให้ซื้อเสียมเสียมธรรมดาหั่น
ลืม เราลืมตลอด
เป็นผ้าเป็นหยังเอามาตัดออกกกไม้กกตอกเนี่ยเดี๋ยวมันสิเป็นเรือนเจ้าของ เห็นบ่อีหยังมันก็มีหัวแคมันก็มีเบิดหมักถั่วหมักหยังเสียบใส่เนี่ยเดี๋ยวมันสิได้กิน
โดย
เฮาก็ นี่แหละ สิเอาถังมาตั้งหม้องนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เมื่อก่อนเมื่อพระก็เด้อบัดนี้ทำบุญก็ได้
โดยโดย นี่แหละนี่
บุญได้มีสองบุญได้อยู่นี่
<laughs>
บุญน้อยบุญใหญ่ ตัวนี้ได้ไงเนาะ ตัวใหญ่กว่าเลย ตุ้ยกว่าว่ะ ตุ้ยกว่า
ทางลุงแก้วไปอีหละย่างกันพี่กันไปทางลุงแก้ว ทางสมุนก็บ่าวทองมีเพิ่นจะถ่ายทางนี้น้องมวยอยู่ โอเคพี่น้องเอ้ย เอาหมักพริกหมักเกลือใส่นี่ ทางลุงก็กำลังสิเมื่อ
โอ้ย ช่วงนึงเมาเลย
พี่มาเบิ่งทางลุงแก้วกัน
และบ่ทันเฮียนอุปกรณ์ซำนี้
มันยังก็เฮ็ดเป็นตองแรงตองแรงแท้อันนี้ ใช่เอาขึ้นแล้วบ่มัดเชือกมัดกอแล้ว
ตัวนี้มัน
เอ้อ ออกงานตลอดทางลุงแก้วก็ได้
โอ้จุจะร้อยก็ขาดไผก็ตึกกระตึก เสียมขาดคือกันได้นอนคืนนี้
แม่นไผมาทางเมื่อคืนนี่บ่แม่น
ตัวนี้บ่
บ่โก้บ่
บ่โก้ชุมเฮานี่มาทาง
เออ
4 โมงออกมาแต่บ้านแก้งแล้วก็มานำอยู่นี่
แล้วจักโมงเมื่อคืนนี่
คันสิเว้าก็9 โมง
อ๋อ
เจาะแล้วเสร็จสรรพก็พอดี8 โมง 00แล้วก็เพื่อเมียนหันเมียนนี้
9 โมง
9 โมง
เรียบร้อยบัดนี้
แล้วก็หานำหันนำนี่ลุงแก้วก็10 โมงจังฮอดเฮือน
อืม
เอาเมื่อก็กินข้าวอยู่เฮือนหัวหน้าเพิ่นเด้
โดยอย่าลืมมาขึ้นเรือนน้องเมย์เด้อมื้อวันศุกร์สิฮอดนี่
จ้าจ้า
<laughs>
อืม
เดินสายตลอดทางลุงแก้วก็ได้
เพิ่นฮอดก็เลยมาแล้วเพิ่นบ่ฮอดก็บ่ได้มา
ฮอดเฮานี่เด้ฮอดบอกเลยเด้นี่น้องเมย์ก็บอกพ่อลุงนะเด้อ เพื่อนใกล้ๆไปบอกอยู่เฮือนอีกก็ได้เลยลูกเด้อ
โดย โดย
บ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดโตดอกลุงเอ้ยเฮ็ดเพราะว่าเอามื้อเอายาม
เออขึ้นเอาหีดเอาของมาแล้ว
โดย
ธรรมดาขึ้นแล้วพวกเจ้าต้องมานอนได้บัดนี้ได้
นอนหั้นแหล้วมา
โดย นอน
ต้องมาแล้วบ่มาบ่ได้
แม่น นอน บ่ามือบ่าหยังหรือว่า
บ่แล้วนอนเลยก็นอนบ่ามื้อแม่นบ่ให้ได้เฮือน
บ่แม่นมัน <coughs> ขึ้นได้ก็บ่ได้ไป
เดินทางปลอดภัยแล้วลุงเด้อ
จ้าจ้าจ้าเอาไปลงก่อน
โดยไปมาสิน้องเมย์
บาดนี้ บาดนี้เมาแดดอีหลี
โอ้พากันไปเลาะเบิ่งบ่อนเฮ็ดร้านเฮ็ดแคพี่น้องเนาะจักสิให้ไผมาเฮ็ดทั้งสร้างเพิ่นก็จักสิว่างหรือบ่ว่าง เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีแนวเฮ็ดแล้วเพิ่นก็เลยเมื่อเฮ็ดเรือนอยู่พู้นอีหล่ะเอ้ยเนาะเป็นจั่งใดดีใจบ่มันหยังก็ได้ครบเบิดแล้วบัดนี้
โดย โดยดีใจแล้วอิหยังก็ได้หมดแหละ โดย
เดี๋ยวหน้าไมค์แม่บุญบ่ได้เปิดโทษทีเนาะดีใจและแม่บุญก็ดีใจนำ
โดย
ดีใจดีใจส่ำใดอะน่ะ
โอ้ยดีใจแฮงแล้ว
หึ
ดีใจ
ดีใจ
โดย
คือว่าตอนนั้นคือว่าสิฟ้อนว่าคันเฮือนแล้ว
<laughs>
บ่ได้ลืมใด
โดย <laughs> โดย
อ่ะจบคลิปเท่านี้พี่น้องเอ้ยอ่ะสบายดีกัน
โดยสบายดี
โดย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาก็ เอาทางน้ำทางหยังมาไว้รอให้มีผู้มาเฮ็ดนั่นให้ก่อนพี่น้องเอ้ย จักสินั่นจังใดเนาะทางสบุญก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพาจากพี่จากน้องไปสะก่อนขอบบุญขอบคุณไปเบิดสุขุสุคนเนาะ หรือว่า FC ทุกคนที่เบิ่งคลิปแล้วบ่ข้ามโฆษณาขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีหรือ FC ทุกคนทางเฮาก็บ่มาฮอดจุดนี้พี่น้องเอ้ยถ้าว่าคลิปนี้เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะลาพี่ลาน้องไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสำบายดี